สวัสดีค่ะ ดร.ออยค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงปัญหาของท่านชาย โดยเฉพาะท่านชายสูงอายุนะคะ ก็คือต่อมลูกหมากโตค่ะ ปัญหานี้นะคะจะพบในผู้สูงอายุเนี่ยได้ถึง 80% เลยนะคะ เป็นภาวะที่ต่อมลูกหมากเนี่ยค่ะ มันขยายตัวขึ้น มันโตขึ้น พอโตขึ้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้ท่อปัสสาวะเนี่ยค่ะ มันแคบลง ก็จะมีอาการที่ตามมาก็คือฉี่ขัด รู้สึกว่าฉี่ไม่สุด แล้วก็มักจะตื่นบ่อยๆนะคะ ตอนกลางคืนเวลานอนเนี่ยก็จะตื่นขึ้นมาบ่อยๆ เพื่อลุกขึ้นไปฉี่ก็จะทำให้การนอนหรือว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตเนี่ยมีปัญหาได้นะคะ จากการศึกษาวิจัยเนี่ยก็จะพบว่าสารตัวหนึ่งที่มีคุณสมบัติโดดเด่นมากในการดูแลสำหรับภาวะต่อมลูกหมากโตก็คือสารไลโคปีนนะคะ สารไลโคปีนเนี่ยเป็นสารจากพืชผักผลไม้ โดยเฉพาะพืชผักผลไม้ที่มีสีแดงนะคะ เราจะพบมากได้ในมะเขือเทศ พบมากในฟักข้าว แล้วก็โกจิเบอร์รี่ค่ะ สารไลโคปีนนะคะ มันจะมีคุณสมบัติทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ยมันมีขนาดที่เล็กลง แล้วก็จะทำให้อาการที่เกิดจากภาวะต่อมลูกหมากโตเนี่ยค่ะ ก็จะบรรเทาเบาบางลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฉี่ขัด มันก็จะฉี่ได้โล่งขึ้น แล้วก็ความถี่ในการฉี่เนี่ยก็จะน้อยลง ไม่ค่อยประสบปัญหาที่จะต้องตื่นตอนกลางคืนเพื่อลุกขึ้นมาฉี่นะคะ ก็จะทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องภาวะต่อมลูกหมากโตเนี่ยรู้สึกดีขึ้นถ้าได้ทานผลิตภัณฑ์จากไลโคปีนค่ะ